อันนี้มันตำรวจซุมนะฮะ <coughs> เห็นปะแมงเกมเรียบร้อยดี มันมีทุกมุมจริงๆนะทุกคน ฝั่งนี้ก็มีด้วยเห็นปะ ไอเราจะมีบุญวาสนาได้ขี่น้ำเขาบ่ เกิดมาชาตินี่สิได้ครอบครองมันบ่ แต่ก็บ่แน่หรอกว่าหามือหนึ่งกูรวยเฮ็ดแนวใด
กูชอบเมียเขาแต่ผัวเขาไม่ชอบกูบายไอ้หนุ่มหน้าหวาน
เอาล่ะก็กราบสวัสดีน้องๆทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel tutaxa Happy Biker นะฮะ วันนี้เราก็จะไปทำงานนะฮะทุกคน <coughs> โอ้โหไม่ได้ถ่ายคลิปมาหลายวันนะ รู้สึกว่าไม่สบายนะฮะทุกคน อ้าวไฟเขียวพอดีเว้ยเฮ้ย เขาบอกว่าลาดกระบังแถวนี้ตำรวจซุมนะฮะทุกคน ไปไปไป โอ้คือปาดกันคักแท้ แถวนี้มันตำรวจซุมนะฮะ <coughs> เห็นปะ เออ แมงเกมเรียบร้อยดีหมวกกันน็อกไม่ใส่สมควร <laughs> โอ้ย เท่าที่ดูน่าจะซ้อนสองหมวกกันน็อกไม่ใส่ด้วยนะเมื่อกี้นะ คือจริงๆแบบ เห็นไหม มันมีทุกมุมจริงๆนะทุกคนฝั่งนี้ก็มีด้วยเห็นปะ เออ มันรอดักจับอย่างเดียวใครบอกว่าบอกรอโบกทางเนี่ยใครบอกว่ารอโบกทางเห็นไหมเนี่ยมีคนยืนรอโบกทางปะอันนี้คือรอโบกทางใช่ไหม มันไม่ใช่มันไม่ยืนอะไรตรงนั้นตรงมุมหัวโค้งอ่ะเออถ้าจะรอโบกทางอ่ะ เอ้ย วันนี้มันเป็นวันอะไรครับน้องๆทำไมพี่เจอแต่รถคนรวยๆอย่างเงี้ยเห็นปะ ประเทศไทยก็รถคนรวยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย รถคน รถแบบว่า คนรวยเขาขี่กันนะเออ ซื้อขี่ผู้เดียวสิไหม เอาแต่เมียเอาแต่เมียไปนำแม่เออ รถคนรวยนะรถคนรวยมือนี่ไอ้เห็นแต่รถคนรวยเลยมีสีดำสีขาวสีเหลืองเลยมือนี่โอ้หลายคัก วันพุธได้มือเนี่ย เออวันเนียงว่ะ เจอแต่รถคนรวยไปเลย ไอเราจะมีบุญวาสนาได้ขี่นำเขาบ่เกิดมาชาตินี้สิได้ครอบครองมันบ่แต่ก็บ่แน่หรอกว่าหามื้อหนึ่งกูรวยเฮ็ดแนวใดเออกูบ่ได้คิดว่ากูสิจนอยู่ตลอดดอกกูก็อยากรวยคือกันอยากมีรถขี่เท่ๆคือกันเออ งามคักเอ้ยเมื่อนี่บอกว่าพ่อหลายคันอยู่เด้อรถขี่ผู้เดียวนี่เด้อเดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดอันนี้ให้มึงเด้อเขาเอิ้นอิหยังกว่าอันตอกแตกตอกแตก <laughs> เขาเอิ้นอิหยังวะอินดอกอินล็อก <laughs> วิดีโออินดอกอะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะพวกอะไรยังแนมอ่ะเออรถเท่ไรอ่ะนั่งอยู่หันยังแนมเนาะเออมันลอยหลีเด้อันนี้ข่อยขออนุญาตเจ้าเด้อไอ้เด้อเอาลง YouTube เนี่ยข่อยก็เด็กน้อยอีสานผู้หนึงแหละข่อยอยากที่จริงอะบอกข่อยอยากขี่นำเจ้าเด้ได้ขี่ซื้อข่อยก็พอใจแล้วเด้ถึงสิบ่ได้ครอบครองข่อยก็บ่เสียใจหรอกขอแค่ข่อยได้นั่งอะเออนั่งขี่ไปชลบุรีจังซี่แหมไปกินนั่นกุ้งแค่สิบตัวแล้วก็เมื่อบ้านจังซี่แหมกลับมากรุงเทพคือเก่าจังซี่นะอ้าย <laughs> ข่อยเลยอยากรวยนำเจ้าแล้วคนยังมีเงินมีคำเฮ็ดงานหยังเนาะเห็นข่อยอยากเอาข่อยไปเฮ็ดงานนำข่อยก็สิไปอยู่เด้อโทรมาหาข่อยเด้อบ่ใหญ่แท้ตุตามมึงเสียเขาโทรมาหา ข้าก็โอ้วาสนาในสิได้ขี่งามอีหลีเด้พี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้เนี่ยคักขนาดเด้เด็กน้อยเอ้ยอันบักสีเหลืองมื้อเช้านี่บ่กล้าขี่เทียบเขาเด้อันสีเหลืองๆอันแม่เออเดี๋ยวถ่ายคลิปขอเทียบให้มึงอยู่ดอกเขาบ่กล้าขี่ใกล้เขาขอยย่านว่าเขาแนมว่าเขาแนมเขาหลายเขาเหยียบหนีไปแล้วเหยียบหนีแล้วโอ้ยเขาสิว่าข่อยนำแล้วเนาะเอ้ยข่อยก็สิรอดนี่บ่ข่อยเขารอดนี่เด้ไปเด้อบัดเด้อไปสิรอดใต้อุโมงค์เด้บัดนี้ไปเฮาเฮาโอ้ได้แต่วาสนาลอดใต้อุโมงค์แล้วโอ้คือน้ำเนาะบัดนี้แม่งบ่กูบัดนี้น่ะเห็นอ้ายบ่สูสู้เห็นอ้ายบ่เด้อเด้อเอ๊ะปั๊บเปียกเบิดหลังกูเย็นจ่อยๆอ่ะนี่เบิ่งรถก่อนเบิ่งรถก่อนบางคนมันบ่ค่อยเบิ่งรถเด้ไปไปเบิ่งงานคันเหลืองๆมื้อเช้านี่อ้ายสิตัดต่อไปเบิ่งเลยตัดไป let's go เอาเป็นว่า อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะพามากลับย้อนยุคกลับไปชมอ่าคลิปที่ทำให้ผมแจ้งเกิดนะฮะทุกคนเนาะ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็ มาเอารถมาขี่ชิวๆก่อนเฉยๆมาทำงานนะ โอเคเดี๋ยวผมขอตัวเข้าทำงานก่อนนะทุกคนนะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผมนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไม่ชอบกูบายไอ้หนุ่มหน้าหวาน